เปิดชีวิต ลิขิต เอกมงคล ทิ้งเงินแสนมานั่งขายของตามตลาด ทิ้งเงินแสนมานั่งขายของตามตลาด เปิดชีวิต ลิขิต เอกมงคล อดีตพระเอกดังหายไปนานกว่า 20 ปีไม่เหลือเค้าโครงเดิม ปนกลับไปหลายสิบปีก่อน คงไม่มีใครไม่รู้จักอดีตพระเอกดังหนุ่มหล่อแดก ลิขิต เอกมงคล ที่เดิมเจ้าตัวใฝ่ฝันอยากเป็นตำรวจ จนมุ่งมั่นสอบข้อเขียนติดโรงเรียนนายร้อยสามพรานแต่ก็พลาด เพราะตกดัสีเลยหันเหไปเรียนคณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง แต่ก็ไม่จบเพราะเข้าวงการแสดงเสียก่อนผลงานละครเรื่องแรกในชีวิตของเขาคือจดหมายจากเมืองไทย แต่มีบทไม่มากนัก แต่จากนั้นก็ฝากผลงานด้านการแสดงไว้มากมาย เพราะด้วยหน้าตาหล่อเหลาเจ้าตัวเริ่มเข้าวงการด้วยการคว้าตำแหน่งหนุ่มแพรวปี 2527 จากนั้นก็เริ่มมีงานถ่ายแบบงานละคร จนคว้ารางวัลตุ๊กตาทองดารานำชายจากเรื่องครั้งเดียวก็เกินพอ จากนั้นลิขิต เอกมงคล ก็เริ่มมีงานถ่ายแบบงานละครแต่ผลงานที่สร้างชื่อให้กับเขาก็คือจำเลยรักที่เล่นคู่กับสาวิตรีสามิภักดิ์ช่วงหนึ่งอดีตพระเอกดัง ได้หันไปลงเล่นการเมืองเป็นส.จังหวัดอ่างทองจนกระทั่งช่วงอายุ 40 ปี จึงได้อำลาวงการบันเทิงไปอย่างถาวรปัจจุบันแดกอายุ 63 ปี เจ้าตัวเปลี่ยนไปมากทั้งรูปร่างโนดรวมถึงการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายอยู่ดูแลแม่ และใช้ชีวิตอยู่บ้านไม้เรือนไทยใต้ถุนสูง ลิขิต เอกมงคล เป็นชาวอำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองเป็นบุตรคนที่ 4 ในจำนวนพี่น้อง 5 คนพ่อแม่ส่งมาเรียนหนังสือที่กรุงเทพ เริ่มเรียนที่โรงเรียนทหาร ซึ่งอยู่ในกรมวิทยาศาสตร์ การทหารบางเขนกรุงเทพตั้งแต่ชั้นป.4 จนถึงมัธยมต้น ต่อมัธยมปลายที่โรงเรียนผดุงศิษย์พิทยาในช่วงที่ภาพยนตร์ไทย เริ่มซบเซา จึงหันมาเล่นหนังบู๊ภูธรเกรดบีต่อมาบททางการแสดงก็ยุติลง เนื่องจากปัญหาสุขภาพโดยรับเล่นละคร เรื่องสุดท้ายคือเพชรตัดเพชร และประกาศออกมาว่าจะไม่ออกรายการทีวีอีก แต่เมื่อหลายปีก่อนได้ออกรายการบอกว่าทำกิจการส่วนตัว ซึ่งเกี่ยวกับสมุนไพร และนอกจากนี้ยังมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับบิวอีกด้วย เป็นธุรกิจเพชร3,000แด็กซ์และร้านขนมจีนสูตรโบราณแม่สงวนเชื่อว่าหลายๆ คนคงคิดถึงผลงานและละครการแสดง ของแดกอย่างแน่นอนแม้ปัจจุบันเจ้าตัวจะอำลาวงการมานานกว่า 20 ปีแล้ว แต่ก็มีภาพมาฝากแฟนๆ ให้หายคิดถึงอยู่ตลอด